สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 31 สิงหาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากไว้ชัดสัมพันธ์แล้วตอนนี้มีมาไลฟ์สดนำไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดนะครับแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
โอ้ยฟาดฟาดแห้งครับ หางเป็นหลอดก็ฟาดกูครับเนี่ย
โอ้ ได้หลายไปไหนนะครับตัวนี้
3,500
35,000 13,500
ถือว่ามันน้
โอ้ยเป็นได้ขายแล้วนะครับ
ยักเสียวไปใส่ด้วยตัวนี้
ไฟหางดอกนะครับ 13,500
ำ1,000เลย
นะครับ TS 20นะครับ 13,500นะครับ อ๋อบางนี้ได้ขาย27อยู่ ก็ได้นี่ เวียดนามซื้อ เวียดนาม ซื้อ
นี่เบอร์อย่างนี้อ่านให้ฟังกัน
15มันนะ QT มัน ขอ QT มัน
คิวที่เป็นบ่
ครับ QT 15
ที่คิวที่หาบ่
QT 15นะ15
15
ครับ
คิวที่15
เจ้าขายบาทว่า
7,000 27,000
27 27,500 QT 15นะครับ ขอ QT ครับ นะ QT 15 27,500นะครับ ครับอ้วนนะครับสูง130บวกนะครับ ครับอ้วนๆนะครับ ในห่างขอ QT นะครับซื้อนะครับ ครับ เมื่อนี้ในห่างหลายเนี่ยควายขายดีควายขายดีนะครับเดี๋ยวแอดมินพายางรอเบิงควายเนื้อสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิงควายงามนะครับขากลับนะครับขากลับนะครับ ไปเป็นยางรอเบิงกันนะ ยางรอเบิง
เต็มรถหรอเต็มรถรถ เต็มรถรถ
มันนี้ในห่างเวียดนามเขา40-50คนนะครับ
คือนะ
40กว่าคนนี่แหละครับ โอ้ไปเบิ่งกันนะ บักผูใหญ่เนี่ยไปเบิ่งราคางัวครับไอ้ควายผูใหญ่กันนะพี่น้องครับ ครับคอก8 NS นะครับ เด็กขายใส่กัน โอ้ ถอยมันถอยมันยันกล้อง บักผูใหญ่ได้ขายจักบาทครับป๋า โอ้ลูกชายมันไปเฮ็ดใบอยู่นี่ ครับ นะครับ ไม่ห่าง ครับ เพิ่นไปเฮ็ดใบซื้อขายอยู่มันต่อราคากันอยู่ ในห่างเวียดนามกำลังย่างเลาะมึง บากเขาบ่ บากเขาบ่ มันบากเขาจ้ะ ครับ มันตื่นเหรอ มันตื่น มันบากเขา พ่นสีมันตื่น โอ้โหนี่ผู้น้อย บากเขา
โลกเข้ากันขายขาดขึ้นอย่างนั้นเนี่ย
ได้กันจักบาทนะครับ
6,500
16,500 นะครับ 16,500 นะครับ ขาย <laughs> ครับสูง135นะครับ 16,500 นะครับ ในห้างเวียดนามซื้อนะครับ 16,500 ในห้างซื้อแล้วครับ ตัวผู้น้อยครับ 16,500 นะครับ
6,500ขายแล้ว
สาวน้อยคุณแม่
ว่าจะขายขายบ่ได้ขาย
สาวน้อยจักบาทนะครับสาวน้อยนี่สวัสดีครับ
13,500จ้า เศร้าเหี่ยวกัน
นะครับ 13,500 13,500 สาวน้อย เหี่ยวเหี่ยวโดนเหี่ยวไหล <laughs> อ่ะสาวน้อยนะครับ สูงประมาณ125ครับ เหี่ยวดีนะเหี่ยวโดนนะครับเอามือนี้บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ ครับหนาแน่นนี้นะครับหนาแน่นนะครับวันนี้นะครับ เสือครับ สาวน้อย เหี่ยวเหี่ยวโดนเหี่ยวดีนะเอานะครับ สูงประมาณ125นะครับมีอ่างน้อยๆนะครับ ครับ สาวน้อยเหล่าเก่าหน่อยเอานะครับ เป็นอีสานเหล่าเก่านะครับเป็นควายเหล่าเก่านะครับ 13,500 ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
089
089
375
375
8200
8200นะครับแม่ลำดวนเมืองโอ้โทษโทษโทษแม่ลำดวนเมืองคนนะครับอ่ะสาวน้อยนะครับ ครับ
หมูได้แล้วหามีอย่างไหวนะ
ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันนะครับ ครับโอ้ผมในห้างมันนับเงินใส่กันโอ้ย มื้อนี้ซื้อดีครับนะครับ มื้อนี้ซื้อดีครับนะครับ คุณนะครับ เอตัวที่8คอกเอนะครับ บากเขาพร้อมนะครับ 17,000นะครับตัวนั้น17,000นะครับ มูลาเดี๋ยวบอกมูลามึงนะ มูลามึงนะมูลา ไฟแขะมันคืออปอดี
ว่าลูกคนเดียวก็จะว่าลูกเดียวลูกพอแล้วกัน
<laughs> ก็รอ โอ้ใส่เป็นตาหักนะหน้าตาดีมัน
ตัวดีครับ
แคะแคะนะครับควายแคะนะครับ
สูง90 เส้น
สูง90เซนครับ สาวน้อยนะครับสาวน้อยแคะนะครับสูง90ขวัญจับดีเลยนะครับขวัญจับดี
เส้นครับพ่อใหญ่เนี่ย
นะครับเปิดราคาอะไรไปไหนเนี่ย
50,000ครับ
50,000พี่น้องครับอ่ะ สาวน้อยสายคาเฟ่พี่น้อง50,000นะครับ ขวัญจับดีนะครับหางอนิดนึงนะครับเอานี่นะครับ หางอคอนึงนะครับ แต่ว่าหน้าหวานดีกระบาลโหนกดีนะครับ หน้าหวานดีนะหน้าตา
50,000
บ่คือเด็กออทิสติกนี่นะครับ สายนี่สายงามนะครับหน้าหวานดีนะครับ50,000นะครับ
สายแคะเลยครับ
สายแคะพี่น้องครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061ครับ
061 161
7466ครับ
7466พี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับเพิ่นตื่นสนามเด็กน้อยเข้าสนามใหม่มัน สายแคระสายแคระ มูล่าพอพันธุ์นะมูล่าใหญ่ มูล่าจังหวัดนะครับป๋า50,000พี่น้องมูล่าพี่น้องครับ บักผูใหญ่มูล่าพี่น้อง สูง145บวกพี่น้อง กล้ามเนื้อสวยๆพี่น้อง สายกล้ามเนื้อพี่น้อง ไปแต่งเล็บยังไงเล็บหลังนะครับ ครับมูล่ามูล่านะครับ50,000นะ มูล่าเมืองไทย เมืองไข่นะไข่สองหน่วยไข่ใหญ่นะ มูล่านะครับทรงดีเด้นะครับ เนื้อเต็มดีนะครับเนื้อเต็มดีนะครับ นะครับเนื้อเต็มดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091ครับ
091
370
370
8969
8969นั่นเอาสายมูล่าพี่น้อง โดนๆสิพอรอๆนี่มูล่านะครับ นะครับ กล้ามเนื้อแบบมาครับหางแบบจัดเต็มเลยนะครับหางเต็มเลย หางเต็มนะครับ นะครับ หางเต็มดีนะครับ นะครับเบื้องถ่ายเรียมถ่ายนะครับ โอ้โอ้ นะครับ มาซื้อเลยบอก25,500เวียดนามบายบายเลย <laughs> ครับ เวียดนามบายบายเลยนะครับ25,500สำเปิดนะครับ นะครับ ไปนะครับ ยายเม่นสิพายางเลาะขึ้นไปเบิ่ง ควายงามเหมือนกันนะครับโซนควายงามนะครับ
40,000เท่าไหร่ ใส่กัน44,000
เป็นได้กัน40,000กว่าบาทนะใส่นี่
40,000ไป
นะครับ40,000กว่านะครับ
เป็นไงครับ เมืองไทยวะเนี่ยกระปอม
43,500สันงานใดกันนะครับ NS8 นะครับ ใหญ่ปะสูง145บวกอยู่ดอกนะครับ นะครับผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่สูง145บวกนะ แม่ห่างซิวซื้อบอก XS3 นะครับ มื้อนี้ควายเนื้อขายดีนะครับควายเนื้อขายดีอยู่นะครับ ราคายังอ่อนอยู่นะครับ ราคายังอ่อนอยู่ผู้ชมก็หลายหลายอยู่นะครับ มื้อนี้โซนทางควายตลาดควายนะผู้ชมหลายอยู่นะหนาแน่นอยู่นะครับ ไป